สวัสดีนะครับ ก็มาตามติดกันนะครับในคลิปที่ สิบสาม นะครับของวันนี้นะครับผม ในขั้นบันไดที่สองนะครับกับแอดอ้อพอเพียงนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ ขุดดินหมดแล้วครับกำลังปรับ สภาพนะครับ กำลังพรวนดินนะครับให้มัน ซุยนะครับ ตอนนี้ก็ซุยดินนะครับ พรวนดินแล้วก็ปรับสภาพตากแดดไปนะครับ พรุ่งนี้ไม่แน่นะครับ อาจจะได้ปลูกผักนะครับไม่แน่นะครับไม่แน่ แค่ไม่แน่นะครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้วนะครับผม สงสัยต้อง ขออัญเชิญพระอาจารย์ ขึ้นบนหัว <laughs> ตอนนี้ก็อัญเชิญพระอาจารย์ขึ้น เหนือเศียรเกล้านะครับเพื่อประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ครับ โอ้โหปรับเตียงเอ้ยขอบคุณ โอ้โห
อะไร
มีน้ำ มีน้ำลงมาให้แล้วครับมีน้ำแล้ว กับเตียงครับเตียง
ไม่รู้มันจะเย็นไหม
เย็นเย็นเย็น ไม่ต้องเขย่าเอาน้ำใส่เลย โอ้ยตูดหลบกล้องหน่อยหมดเลย คลิปนี้ โดนตูดดำไปเต็มๆครับ
อะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับตูดหรือคลิปนะตูดเขาก็ดูได้ ไม่ได้แก้ผ้าซะหน่อยพี่
เออพี่ว่าได้นะเนี่ย
อืมไม่
คนคัน คนคันแล้วก็ปลูก
ไม่ต้องดูพี่อ๋อพี่ เออเขานอนนะ
ได้ใช่ละ หน้า เดี๋ยวดูไม่แน่อาจจะซิกแซกอะไรเป็น เป็นกอไปได้ได้นะครับ ให้มันเกิดผลผลิตให้เต็มพื้นที่นะครับ ขอน้ำสักอึกก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าขัดศรัทธา ก็อย่างนี้เดี๋ยวพี่เอาของพี่ไปไปแช่ฝากก็ได้นี่ป่ะ พี่มีอันหนึ่ง เออเช้าเช้าได้ลงมากินได้เนาะ
ไปแช่มันเป็นน้ำแข็งใส่น้ำสักครึ่งหนึ่งนะพี่
อืม อืมเข้าท่าเข้าท่า ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็พรวนดินตากแดดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมา ปรับอีกทีนะครับ
ถ้าทำถนนนี่เวียนขึ้นมานี่ได้ได้นะพี่
แล้วจะทำมาเพื่อ
หืม
ทำมาเพื่อ
หืม
ทำมาเพื่อ
ทำมาเพื่ออนาคตข้างหน้า
เออ
เผื่อเผื่อมันจะเป็น อะไรสอดสอดแสดๆบ้าง เออ ถ้าพ่อไม่กักไอ้นั่นไว้ ไอ้พวกไอ้อะไร ของดีแท็กนะพี่ มันจะมาลงอีกนั่นน่ะ
อืม
เขาเลยเขาเลยกันไว้ซะ แสดงว่าจับสัญญาณมานี่ถูกโป๊ะเป๊ะเลยใช่ไหมพี่
อืม
ไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
ก็จับสัญญาณมาในที่ดูไอ้ มันมีทางลัดหลายทางไหม
ไม่นะ แต่แต่ตอนแต่ถ้ามาที่เนี่ย
เอาแบบที่ใกล้ที่สุดใช่ไหม
ที่ง่ายที่สุดก็คือพิมพ์ว่า กาแฟกกอกเป๊ะเลย ถ้ากาแฟกกอกปั๊บมันจะขึ้นเลย
อ๋อแบบร้านไอกีนะ
ใช่ เพราะว่า เขาปักหมุดไว้ไง กีก็ปักหมุดไว้ พอเราเสิร์ชปั๊บมันก็จะขึ้นทันที
ไอ้ปักหมุดปักหมุดนี่ผมไม่เคยใช้สักทีนะขนาดโทรศัพท์มี มันปักปักยังไงอะ
คือ คือมันเป็นการ
เหมือนกับขีดขีด
ระบุระบุระบุไว้ว่า
ขีดขีดเส้นใต้เนาะ
อ่ะเหมือนระบุไว้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ฉันประจำอยู่ตรงนี้ Google เขาก็จะ ลงเราไว้ว่า เราอยู่ตรงนี้ พอคนเขาเสิร์ชหากาแฟ มันก็ของกรีกก็จะขึ้นด้วย
อืม
เออประมาณนี้
อดีตข้าราชการ รถไฟ หัวร้อน เขม่น เขม่นเมีย
ครับ ก็เสร็จไปนะครับ
เขม่นเมียเพื่อนบ้าน
กับการซอยดินตากแดดไว้นะครับผม
คืน
วันนี้ก็
ได้
จบไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่อง อ้อพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ